ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผมคลิปนี้มาเทียบค่าพลังแฮร์รี่เคนนะครับผมเวอร์ชันไหนโหดสุดนะตัวล่าสุดเนี่ยเป็นของไบเยิร์นนะนะโอเค หาตัวที่ดีที่สุดก่อนลากันนะฮะแฮร์รี่เคนเนี่ยกองหน้าอยู่แล้วมันต้องห่วงแต่แต่สไตล์มันก็หลากหลายไปนะ นะโอเคสองเวอร์ชันนี้ เฮ้ย ฟีเจอร์เขียว ครองบอลดีกว่าแต่ จบสกอร์ ก็ดีกว่า <laughs> แต่เกมรุกสู้ตัว club selection เก่าไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอดูก่อนแฮร์รี่เคนเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นสไตล์ไหน อืมสไตล์พักบอลเหรอ เออว่ะแฮร์รี่เคนสไตล์พักบอลว่ะมีแค่เวอร์ชันนี้เวอร์ชันเดียวที่เป็น อ่าตัว ตัวนั้นนะไหนวะเดี๋ยวนะ อ่าตัวนี้ดิ เนี่ย ที่เป็นกองหน้าจอมทำประตูนะที่เหลือก็จะเป็นพักบอล นะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ งั้นก็ต้องเทียบ ตัวนี้ โอเคก็ต้องเจอกับตัวนี้ถูกแล้วนะตัวนี้ไว้ก่อนละกันคนละสไตล์ นะเอาสไตล์เดียวกันก่อน ปรึบปรับปรึบปรับฟึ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 บสแกน overall เก้าสิบห้าเหมือนกันนะ overall เก้าสิบห้า team play style เดี๋ยวปียี่สิบสี่ก็จะจะถูกยกเลิกแล้วเราจะไม่ดู team play style แล้วกัน นะดูแค่ตำแหน่งกองหน้าเนี่ยแน่นอนหาช่อง ตัวแพ็คดีกว่า ค่อนข้างเยอะก็คือสามเลยนะแต่ครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์เนี่ยตัวฟีเจอร์เขียวดีกว่า นะฮะคือมันหลากหลายกว่า นะครับลูกโหม่งตัวแพ็คเก่า โอ้โหยากว่ะ แฮร์รี่เคนยากนะเนี่ย สูสีว่ะได้คนละแบบว่ะ เอาฟีเจอร์เขียวก่อนก็แล้วกันเอาฟีเจอร์เขียวก่อนแล้วกัน มันคนละแบบเลยว่ะ อ่ะอย่างเงี้ยไม่ยากนะอย่างงี้ไม่ยาก ดดูโดยรวมแล้วเนี่ย ตัวแพ็คนี้ดูดีกว่าตรงที่ว่าจบสกอร์คมกว่าแล้วก็ลูกโหม่งได้นะว่าชนิดก็ดีนะครับผมได้พลังการยิงแต่ส่วนตัวมองว่าตัวแพ็คนี้แพ็คของสโมสรดีกว่านะครับผม ไอ้พวกฟีเจอร์เขียวนี่เทียบยากจริง อ๋อเหมือนเมื่อกี้เลยว่ะ เดี๋ยวนะ เหมือนเมื่อกี้เลยว่ะ คือเหมือนกันเลยว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ไม่เหมือนไม่เหมือนได้คนละแบบได้คนละแบบนะครับ ได้คนละแบบนะโอเค ก็ยังเป็นตัวแพ็คของสเปอร์ นะครับผมแพ็คนี้ ที่ดูดีกว่านะ ดูดีกว่านะถึง team play style จะไม่เยอะก็เถอะแต่เดี๋ยวปียี่สิบสี่ก็ถูกยกเลิกแล้วนะครับผมดูดีกว่ายิงคมกว่าลูกโหม่งดีกว่านะแต่ว่าชนิดชนิดได้ความแข็งแกร่งนะคือทุกตัวคือคือดีหมดแหละแต่มันก็มันก็ต้องมีตัวที่ดีที่สุดนะครับผมมา ตัว fan choice เหรอ ตัว fan choice เหรอ เออว่ะ แฮร์รี่เคนส่วนใหญ่คล้ายๆกัน คล้ายๆกันนะ ได้พลังการยิง อันนี้เหมือนตัวตัวเมื่อกี้เลยว่ะ นะ เหมือนตัวนี้อ่ะ เหมือนตัว ตัวทีมชาติอังกฤษอ่ะ น่าจะเดะเลยมั้งเนี่ย เนี่ย เป๊ะๆเลย เหมือนกันเป๊ะนะครับผม ส่วนตัวมองว่าตัวนี้ดีกว่านะครับผม ดีสุดนะตอนนี้นะ ดีสุดนะ ตัวอื่นก็เฉยๆแหละ ตัว standard เออ standard เก้าเก้าห้า นะ standard เก้าเก้าห้า นะ แต่ standard ก็ ก็ดีว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โหแฮร์รี่เคนแม่ง ตั้งแต่ standard ยัน feature แม่ง แต่ละตัวแม่งก็มีทีเด็ดของมันอะนะหาช่องดีจัดนะครับผม หาช่องดีมาก แต่มันก็ไปเสีย เสียลูกโหม่ง แต่ก็เสียไม่เยอะ โห แฮร์รี่เคน เป็นตัวหนึ่งที่เทียบยากนะ นะ คือทุกตัวไม่มีทีเด็ดหมดเลยอะ ยกเว้นยกเว้นตัวนี้ <laughs> กับสามเวอร์ชันเนี้ย มันคล้ายๆกันป่ะ นะครับผม มันคล้ายๆกันนะ โอเค ถามว่าตัวไหนดีสุด ตอบไม่ได้จริงป่ะ ทุกตัวแม่ง โอ้โห เนี่ย เนี่ยพอมาเจอตัว standard เนี่ยก็คือลังเลเลยอะจากที่ตอนแรกตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างดูดีมาตลอดนะ พอมาเจอ standard ปุ๊บ เกมรุกมันดีกว่าไง เกมรุกดีกว่าสองนะจบสกอร์เท่ากัน ก็คือหาช่องดีกว่า ยิง ยิงคมเหมือนกัน แล้ว และ standard ไม่หาช่องดีกว่าเอาง่ายๆอะนะครับผม แต่มันก็ มันก็เสียครองบอล เสียลูกโหม่งนะ ได้ speed ต้น เสียพลังการยิง อื้อหือ standard เก็บไว้ในใจนะครับผม โหแม่งเนี่ยสรุปว่าชนะดีกว่ากันไหมเนี่ยเนี่ยโอเค เวอร์ชันนี้ล่ะ เวอร์ชันนี้ อือหือแฮร์รี่เคน โอ้โหไปเทียบยากมากเลยอะเอาตัวล่าสุดมาเลยมา เอาตัวล่าสุดมาเลย เทียบกับทุกเวอร์ชันเลยแล้วกัน มันเทียบยากเหลือเกิน เนี่ย ตัวล่าสุดเนี่ย หาช่องดีกว่า จ่ายบอลดีกว่า จบสกอร์คมกว่า แต่ไปเสียลูกโหม่งว่ะ ไปเสียลูกโหม่งว่ะ เสียลูกโหม่ง แต่มันก็ ก็คือหาช่องดียิงคมอ่ะ นะ หาช่องดียิงคม แต่มันก็ข้อเสียมันก็มีหลายอย่างอยู่นะนะ ถ้า ถ้าดูค่าพลังเฉพาะกองหน้านะ ที่ใช้จำเป็นจริงก็คือหาช่องกับยิง จ่ายบอลเนี่ยต้องจ่ายแน่ๆนะครับผม ส่วนเรื่องลูกโหม่งเนี่ยก็บางครั้งบางคราว speed เหรอ speed ก็มัน มันไม่ใช่สายความเร็วอยู่แล้ว มันเป็นตัวพักบอลแล้วค่อยปาดเข้าในมาให้ยิงนะ เอาง่ายคือรอยิงอ่ะ <laughs> สไตล์รอยิงอ่ะนะครับผม เป็นตัวที่จ่ายออกข้างแล้วก็วิ่งไปรอในกรอบเขตโทษแล้วก็ให้เพื่อนส่งมาให้ยิงอ่ะ มันไม่ใช่ตัวแบบสายวิ่งสายเลี้ยงซะหน่อยนะ แต่ถ้าดู ม ยิงยิงคมหาช่องดีกว่า ถ้าตัวอื่นล่ะอะ เทียบยากมากเลยที่เคน บอกไม่ได้ว่าตัวไหนดีสุดนะตอนนี้ โอเค ผมจะดูแค่สองอย่างแล้วกันนะแต่แต่ไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีกว่านะจะดูแค่สองอย่างก็คือ ก็คือหาช่องกับจบสกอร์นะครับผมหาช่องกับจบสกอร์เท่านั้นนะครับผมจะดูว่าแฮร์รี่เคนตัวล่าสุดเนี่ยมันเด่นตรงไหนก็แล้วกันแต่ถามว่าตัวไหนดีดีสุด บอกไม่ได้จริงว่ะ ตั้งแต่ standard ยัน feature คือ standard มันก็ดีอ่ะ บอกไม่ได้จริงเป็นตัวที่เทียบยากเหลือเกิน นะครับผมถ้าดูครองบอลเนาะครองบอลมันก็ไม่ได้ห่างกันเยอะ นะฮะมันก็เลยแบบก้ำก้ำกึ่มกึ่ม ยังไงไม่รู้นะครับผมแต่ ตัวล่าสุดเนี่ยหาช่องดียิงคมแน่ๆนะเนี่ย กินละหนึ่งนะครับผมเรื่องเรื่องหาช่องกับยิงนะกินละหนึ่ง แต่ไม่ไม่รวม stat อื่นนะ นะครับผม วันนี้อันนี้ซุโอ้โหตัวนี้ดีกว่าว่ะ หาช่องดีกว่าอีกอะ แต่จบสกอร์ก็ได้ตัวนี้ว่ะนะครับผม อือหือแฮร์รี่เคนนะครับผม โอเค มันก็ยิงคมกว่า หลายๆเวอร์ชันเลยนะ นะ เนี่ยก็ยิงคมกว่านะ มันก็ดีนะ มันก็ดีนะ เอาจริง แต่มันตัวเทียบยากเนี่ยยิงคมกว่านะครับผม ยิงคมกว่าเกือบทุกเวอร์ชันอะ เนี่ยยิงคมกว่า นะ Showtime เหรอปล่อยไว้ก่อน Showtime มันโหดอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครมี Showtime ก็จบไปพวกนี้ไม่ต้องสนใจแล้วไม่ต้องไปเปิดแล้วนะเพราะมันมันก็โกงอยู่แล้วเห็นไหม standard มันก็หาช่องดีกว่าตัว feature อะคือ มันไม่ใช่ว่าแบบแฮร์รี่เคนทุกตัวมันมันจะนี่นะคือตั้งแต่ standard อะ ไม่ดีหมดเลยแฮร์รี่เคน ไม่สามารถบอกได้ว่าเวอร์ชันไหนดีกว่ากัน พูดยาก พูดยากนะเอาจริง แต่ก็ถ้าดู ส่วนตัวก็มันก็เป็นตัวตัวหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งที่ ยิงได้ค่อนข้างคมหาช่องได้ค่อนข้างดีอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยถามว่าเวอร์ชันไหนดีกว่ากัน ยากว่ะเนี่ยดูอย่างเงี้ย ฝั่งนี้ลบกระจายฝั่งนี้บวกกระจายแต่แต่ตัวล่าสุดเนี่ย เน้นๆเลยได้เกมรุกบวกสี่เน้นๆนะได้ได้ส่งสั้นเฮ้ยได้เปิดบอล นะได้แค่นั้นแต่ตัวตัวเก่าเนี่ยมันก็ คือจุกจิกอะ บวกจุกจิกอะบวกหนึ่งบวกหนึ่งเปิดบอลบวกสี่อะไรอย่างเงี้ย นะก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งคือมันจุกจิกอะมันก็เลยคิดว่า ไอ้จุกจิกเนี่ยมันจำเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีผลกับ overall นะไอ้จุกจิกเนี่ยมันมีผลกับ overall นะครับผมไม่มากก็น้อยอะแต่มีผลแน่ๆ นะครับนะครับผมแต่ถ้าดูแค่กองหน้าก็ มันก็มันก็พูดไม่ได้เพราะตัวไหนดีกันโอ้ ยากว่ะเฮร์รี่เคนเป็นตัวที่ ตัดสินใจไม่ได้เลยอะตอนเนี้ย ตัดสินใจไม่ได้เลยอะว่าตัวไหนดีกว่ากัน นะเอาเป็นว่าทุกเวอร์ชั่น ดีหมดนะครับผมแต่ส่วนตัวมองว่าตัวล่าสุดเนี่ยยิงได้ค่อนข้างดีนะ ยิงได้ค่อนข้างดีหาช่องได้ค่อนข้างดีกว่าทุกเวอร์ชันนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้เป็นแล้วบ๊ายบาย let's go.